I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
แหม
สวัสดีครับผม
แน่นี่อ๋อหลับโทษ
สวัสดีครับผมก้องทรงเอและก็จีต๊วยทรงกลม
เฮ้ย
<laughs> ก็โอ้โหแดดร้อนๆวันอาทิตย์แดดร้อนๆวันนี้ก็นี่เราจะไปนครนายก
วันอาทิตย์ แหม
คือที่เราไปเราจะไปธุระไง
ครับ
ก็จะเอาขนของไปให้ป้า
ตู้เย็น
ตู้เย็นไปให้ป้าที่บ้านนู้น เราก็เลยอาศัยถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปไปด้วย
ไปด้วยเลยให้เพื่อนๆได้ดู
ยังไม่รู้เลยว่า
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะอะไรก็ถ่ายไปก่อนนะได้อะไรก็เนี่ยแต่ว่าผมมีนี่เลยที่เรารู้
จะ
นี่ที่ผมเพาะไว้
นี่
จะไปปลูก
กระท่อม
ที่นครนายกโอ้ที่ผมนู่น ยาวแบบว่าจากนี่ไปนู่นบางปะกงอะ
ไปทำไมบางพี่อยู่นครนายกไม่ใช่
คือหมายถึงที่ที่มีอยู่ที่นู่นอะความยาวอะ
อ๋อจากนครนายก ไปบางปะกงเลย
ความยาวไปนู่นอะถึงบางปะกงอะ
อันนั้นที่ดินหรือถนน
โอ้โหที่มีอยู่แค่เนี้ย
ที่เหลือ
ยาวไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรดีก็หาต้นกระท่อมไปปลูกให้เป็นไอ้นี่ไป
อ๋อกว้างแค่นี้ฮะ
กว้างแค่นี้
อ๋อแต่ยาวเลยอะ
ยาวไปนู่นน่ะมุกพี่เท่งเขา คือเดี๋ยวเจออะไร ปุ๊บปั๊บจับแม่งเลยแบบเลี้ยวๆไปเลยเนี่ยเอาแบบว่า ชีวิตปกติของเราเลยเนี่ย
จริงๆวันนี้มันไม่ใช่วันถ่ายแล้วนะ
ไม่ใช่วันนี้มันพักผ่อนสบาย
นี่มีวันพักผ่อนด้วย เป็น
บ้าใครก็ทำงานเสาร์อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งทำงานอยู่2 วัน
<laughs> โอ้สบายสุดแล้วเราเหมือนแหมโคตรสบายโอ้โหเชี่ยนี่แม่งทำงานสบายที่หายเลยที่ตึงทำ2 วันแต่หารู้ใหม่แต่
ตังค์ไม่มี
กูไม่มีตังค์จะแดก ก็เดี๋ยวเราก็ไปให้ดูที่รถเราขนอะไรขึ้นมั่งนะ
ครับ
ก็นี่เราก็เอานี่ไปปลูก ที่นครนายก
ครับ
ก็กะอย่าแวะไปหาพี่สาวด้วยพี่สาวก็อยู่นครนายกเหมือนกันนะก็อยู่ใกล้ๆบ้านป้าแหละอยู่ใกล้ๆกันแต่รถเราแม่งจะออกหมู่บ้านได้ว่ายังไม่รู้เลย
ครับ ติดขือตรงนั้น
ติดแน่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวเดี๋ยวตอนนี้รอตะเบียงในตัวให้ก่อน
อยู่ไหนแล้วเจฟ
มันอยู่บนรถ
จะถึงไหน
นี่ไงเรียบคลองแล้ว
เรียบคลอง
เราไม่ขึ้นมอเตอร์เวย์ไง
นะฮะ
เรามาเรียบคลองเพราะว่า เราขนของขึ้นมอเตอร์เวย์เดี๋ยวตำรวจจับของเราเยอะนะน้ำขึ้น น้ำขึ้นอะไรตัว
ขนของหนี
น้ำรถอ่ะ
ขนของกลับ
แน่ จริง
มาหาตกปลางี้บ้างไหม
ก็อยากตกนะแต่พี่ไม่อยากทำบาปแต่ก็อย่างว่านะของกินนะ
เดี๋ยวเรา อ่า
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะ มันก็แล้วแต่คนนะเนี่ยแต่เรื่องอะไปตกไม่เคยได้
อ๋อ
ตกไม่เป็น แต่หว่านแหได้นะตัว
เหรอ
มีแหป่ะล่ะ
ไม่หวานบอกป้าเออ
เดี๋ยวหว่านโชว์เลยนี่นะก่อนนี่แหมชาวประมงเดี๋ยวไปดูของเราขนอะไรมามั่งตู้เย็นนะ
ใช่นี่ตู้เย็น
เมื่อกี้เกือบลืมเอาขามาแล้ว
ไม่ได้ลืมทำอาหารของก็ลืมนะครับ
ลืมทุกอย่างว่าจะเป็นโรคแบบคนแก่นะ
อ่า
ว่าอีกไม่นานนะกูดูทรงแล้วมึงดูพี่ด้วยนะตัวอย่าทิ้งพี่นะมึง
ลืมขี้
วิว
จริงๆถึงแล้วแหละขับเลย
ใช่ มัวแต่แพร่มกันไง นั่นเลย ต้องไปยูเทิร์นรถกว่าจะยูเทิร์นได้รถแม่งเยอะทางเข้าบ้านป้าเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ย คลองสามเบ็ด
วัดคลองสำเร็จ
ทางกำลังทำอยู่ก็งงๆหน่อยนะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปมั่วหมด
มาตอนกลางคืนนี่เหวอเลยอะ
โอ้โหมาคือเลี้ยวกลับถ้ามาคนเดียวอ่ะ โคตรมืดเลยอ่ะ แต่ดูทางเนี่ยทำดีดูเยอะน่าจะตัดออกไปไหนนะ
อ่า
แต่ไปคนจะมาใช้เส้นเนี้ยเยอะ เตลิดซอยทั้งนั้นอ่ะ แหมแล้วบอกปิดแมปไปเลย
จำได้
ฮัลโหลแม่ ขับรถอยู่เดี๋ยวโทรไปแม่ ไม่ได้มาอยู่ เทพผมเอาขนของมาให้ป้า
ขับรถอยู่บางไหม
ครับครับแค่นี้แม่
แม่ชวนคุยเตลิดซอยเลยอะ
เราลืมซื้อข้าวมาให้หมา
หมาเยอะมากเป็นที่แบบว่า จัดสรร ของทหารอากาศเขาก็เป็นที่ไปล็อกๆให้อะข้าราชการอะไรพวกเนี้ยแต่คือไม่มีคนมาทำอยู่อะ มีอยู่ไม่กี่หลังเนี่ยในเนี้ยสองสามหลัง
แต่มีไฟมีน้ำประปานะ
ใช่เนี่ยเสาไฟฟ้าเข้า
เนี่ยก็เป็นล็อกเป็นล็อกไปเลยนะ
ใช่
ที่เนี่ย นี่ก็เป็นทางแยกเข้านี่เป็นทางนะเมื่อกี้
มี อ่า
แต่มันไม่มีคนอยู่ไม่มีรถวิ่งมันเป็นซอยแยกอย่างดีเลยแหละ
หญ้ามันก็ เออ
แบบเหมือนหมู่บ้านนะหมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยแค่มันไม่มีคนมาสร้างบ้านเท่านั้นเนี่ยนี่ก็เป็นซอยเข้าไปเนี่ย
ใช่ เนี่ย มีเจ้าของหมดอะตรงเนี้ย
นี่ก็น่าจะเป็นบ่อปลานะ ทำบ่อ
มีเจ้าของหมดอะยาวไปบ้านปลาเลย
นี่เดี๋ยวให้ดูนี่มีวงเวียนด้วยนะที่เนี่ย
เออแต่คือแบบว่ามีอยู่น้อยมากอะสามสี่หลังเออ
ไม่น่าจะถึง10หลัง
เออเนี่ย
ประมาณ 10หลังอะ
เออเนี่ยนี่ก็บ้านหนึ่งทำไมบ้านเขาดูดีกันจัง
เฮ้ยบ้านป้า2หลังเลยนะมึง
<laughs>
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูดีๆเลยบ้านป้า
เออ
ด้วยแต่ก็ถ่ายไปหลายรอบแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวไปดูอีกว่าคืบหน้าไปไหนแล้วตอนนี้
ใช่ตอนนั้นยังไม่เสร็จ
น่าจะมีเดี๋ยวแกจะสร้างไปเรื่อยเอาไว้ให้เช่า
<laughs>
บังกะโล
ใครจะมา
แล้วก็พวกเราไง
เฮ้ยคนเฮ้ยเจอคนแล้วเจอคน
นี่วงเวียนวงเวียนเฮ้ยเขาขายอะไรวะนะเฮ้ย ไอติม
โอ้เข้ามานี่เลย <laughs> เข้ามาขายใครวะ
โอ้โห ขายใครวะนี่เป็นไงวงเวียน
ไอติมจริง มาขายไอติม
ไปนู่นเหรอ
ขายให้ใครวะกลับไปถึงบ้านป้าผมนั่งกินไอติมกันอยู่
นี่เพิ่งมาสร้างเลย เพิ่งมาสร้างเลยเนี่ยมีคนมาอยู่แล้วมีเพื่อนบ้านอีกแล้ว นี่เข้าซอยนี้ได้เออ
จะเข้าทางนี้อ่ะ นี่ก็บ้านคนอีกหลังหนึ่ง นับหลังได้เลยเนี่ยขับมาเนี่ย
แต่เสาไฟน้ำประปงประปาถึงหมดน้ำประปาไหลแรงดีด้วย
ใช่แต่พวกนี้ก็เก่งนะโคลงเคอรี่ป้าผมสั่งของเขาก็มาส่งนะ เออ
เขามีแมปนะโอ้โหไอ้เหี้ยถ้ามาส่งนี่กูเหวอแดกเลยเนี่ย
นี่ถึงแล้ว นี่รถตู้ป้า นี่ป้าบอกถอยรอไว้ให้เลย สวัสดีครับคุณพ่อ แหม
สวัสดีพี่ก้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกสะใภ้
<laughs>
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ เฮ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย
ขโมยมา
เหรอ
เอาปลามาใส่ป่ะป้าเอาปลาป่ะ
เอาปลาทองไหม
ปลาทองลงได้บอกแบบเนี้ย
เออเอาแต่ออกซิเจนให้อันนึงอ่ะอยู่ได้ไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วอยู่อย่างเงี้ย
ตายไหมล่ะเขาปลดมาให้โอ้โหยอดเลยเดี๋ยวให้ทิป พี่ตัวย
ให้ตัวนี่
ให้ตัวยถือของชอบ โอ้ยอยากทำเค้กกล้วยหอม
เออ <laughs>
สวัสดีค่ะดิฉันเมียก้องเสมีนะคะ
เออ
มีแต่แป้งข้าวเหนียว
น่าจะไหวนะลองดูนะป้านะ
เดี๋ยวยกอันนี้ลงช่วยป้ายกอันนี้ลง
แน่ เนี่ยที่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกมาช่วยป้ายกอันนี้ลง
หนักอึ้งเลยครับหินแกรนิตหินอ่อน เอาตู้เย็นมานะเอาตู้เย็นมาให้ป้า ไปปิดกล้องช่วยป้ายกของก่อน
เนี่ยเขานี่เขาพันเอกนะเนี่ย
นี่พันเอก
นี่เขาว่างี้นะ
เอกชัยอุยนา
พันเอกใช่
ไปเป็นสิบแล้วนะ เรียกออกไม่ได้ เอาให้เฮก็เฮ
นี่ตาไปไหนมาเนี่ย
นะ
ตาไปไหนมา
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
ควาย
ขอบคุณครับ
มีกี่ตัว
โอ้โหเป็นร้อย
ตา มีกี่ตัว
เป็นร้อย
แบ่งให้ผมสักตัว
ไม่ต้องแบ่งหรอกขโมยเอาเลย
<laughs>
กลางวันแสกมันยังเอาอ่ะ
ได้เหรอ
แม่มัน
แพงป่ะตา
เอารถมาล้อมเลยนะ
แพงป่ะควายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ก็ตัวละหมื่น
เหรอตัวใหญ่ป่ะหรือลูกมัน
20,000 ลูกมัน
เอาม้าไหมล่ะม้าตัว30,000
ม้า
โอ้ยนี่ดูดอย่างเดียว
ของม้าหาสะดุ้งเลย
ม้า30,000
ขอบคุณมากครับคุณลุง
โอเคไปละ
โอเคโอเคแม่ใหญ่สอน
ในโต๊ะทำอาหารนะพี่ก้อง
ติดป้ายแล้วมึงเอากล้องป้ายโลโก้อะกล้องทรงเอเนี่ยติดตรงต้นไอ้นี่เลย วันนี้เสนอ
นี่
คลิปอะไร
นี่ก็เสร็จครับ
นี่เดี๋ยววันนี้มา แลกเปลี่ยนขอสูตรหน่อยขอสูตรอาหารหน่อยพี่ก้องขอสูตร
มีสูตรอะไรเด็ดๆบ้างป๊า
ไอ้บักกุเตะ ทำอะไรมาบอกมาเลยเดี๋ยวเอาไปกลับไปทำ
นางเอาเครื่องยาจีนมาดิ
นี่คืออย่างจีเด้
เอ นี่เปิดกูแล้วเปิดกูแล้วโอ้ย
เปิดกู
อันนี้ความลับของต้น ไอ้วงตระกูลนะเนี่ยธรรมดามันใช้บอกกันไม่ได้นะ
โอ้ยผมก็เหมือนเป็นในตระกูลแล้ว
เอาชามมาเดี๋ยวแบ่งว่าใส่แค่ไหน
แหม
นี่เก้าอี้อาบน้ำเนี่ย
นี่อาบน้ำตรงนี้นะนี่ก๊อก
นี่เหมือนมาคุยธุรกิจกันนะ
แบบนั่งไกลๆกันนะแบบ นั่งไกลๆกัน
ก็ธรรมดาต้องนั่งกันหนูโตท้ายโต
พอยกลงมาแล้วก็ภูมิใจนะ
ใจอยู่ในรถกูต้องหลายวัน
ไม่หนัก ไม่เสียแรงเปล่านะ
กูไปไหนต่อไหนกูต้องแบกเนี่ยไปด้วย
นี่
เราจะได้สูตร
สูตร
ต้นตระกูลของตาไม่เคยให้ใครครับนี่เดี๋ยววันนี้
นี่สูตรลับตระกูลเจ้า
นี่อย่าให้กล้องทรงเอ
อันนี้เป็น
เข้าถูกทางแล้วกู
สูตรลับนะ
นี่
บอกเฉพาะของคนในตระกูลแต่ครั้นี้ถือว่าเราอยู่ในตระกูลเดียวกัน
เพื่อนเพื่อนแฟนคลับ
มีบางอาจมีบางอาจ
มีว่างาน นี่ดูบ้านข้างในจะเสร็จแล้วนะเนี่ยคราวที่แล้วมายังไม่ได้เอฟนี่พื้นนะ
กิน
นี่ปูกระเบื้องแล้ว
โอ้ได้อยู่เลยนะ
เอาน้ำอะไรอ่ะโอเลี้ยงเราไหม
ไม่ได้มีน้ำอยู่
โอเลี้ยง
โซดามี
ต้องกดอะไรบ้าง
โอ้นี่มีน้ำมาแม่
ไม่กินกับน้ำแข็งอ่ะนี่ไม่มีน้ำแข็ง
ต้องกดอะไรไหมหมด
มันเล็กคอยแล้ว
โซดาเขียว
หน่วยไปถ่ายบ้านกับพี่ก้อง
ต้นไม้นะคะ ต้นไม้
แต่นั้นมันใช้เวลาประมาณ20 ชั่วโมง
ด้วย
กี่ชั่วโมงแล้วป๊า
20
ตุ๋นไว้นะ ตุ๋นไฟอ่อนๆหรือว่า
ไว้ ไม่มันเป็นหม้อของ
เป็นหม้อสแตนเลส
ลีน่าแวร์ลีน่าแวร์30 ชั่วโมงความร้อนก็ยังเก็บอยู่ ความใช่
อันเนี้ยนะแบบว่าไม่
ไม่ต้องเปิดแก๊สอ่ะ
ไม่ต้อง
อ๋อ
เปิดแก๊สทีเดียว
มันเก็บความร้อนไว้
เก็บอันนี้ตุ๋นได้
โอ้โห
ประมาณ2.5 กิโลพอดี
ไปเข้าฟาร์มสิ
อ๋อพออันนี้เสร็จ
พอต้มเสร็จปั๊บปรุงเสร็จอะไรเสร็จปั๊บนะ
ใส่นี่นะ เนี่ยใส่ในนี้เฉย
เปิดฝา
ใส่
ยกมา
ๆเนี่ยใส่นี้แล้วก็ปิ
พอยกมาเสร็จปั๊บ
ด
ปิด
ทิ้งไว้
แล้วก็นับไว้20 ชั่วโมง
20 ชั่วโมง
ทำตอนกลางคืนก็ได้กินตอนเช้า
ประมาณ แต่
เออ
ทำไว้กลางคืนแล้วเช้ามาก็กินได้
อ๋อ แล้วถ้าเราตุ๋นจากเตาธรรมดาเนี่ยเราตุ๋นนานปะ
เนี่ย ร้อนเลย
ประมาณ
ไม่
6 ชั่วโมงไอ้นั่นเปลืองแก๊ส
คือเราปรุงเสร็จแล้วก็ใส่นี่เลย
ไอ้นั่นมันเปลืองแก๊สอันนี้ไม่เปลือง
อ๋อ พอเราต้มปรุงเสร็จ
ยกใส่นี่
ยกใส่นี่เลยมันก็จะร้อนของมันไปเลย
ร้อนมาเลยตอนเช้าเปิดมาควันยังพุ่งออกมาเลย
เช้ากิน
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็น่าจะแบบนวัตกรรมอะไรแบบเฟี้ยวแล้วแหละแต่อันนี้แบบอย่างอันนี้ของแบบกี่ปีแล้วไม่รู้
อันนี้ลูกยังไม่เกิด
โอ้โหนี่โอ้โหตั้งแต่ตัวยังไม่เกิดเลย
ลูกก็ ยังไม่เกิด
โอ้โหก็มีเกือบ30 ปี20 กว่าปี
20 กว่าปี คนไทยเรียกเกากี้
เกากี้
คนจีน
แต่คนจีนก็เรียกเกากี้เหมือนกันเพราะว่าคนไทยเรียกเหมือนคนจีน
แหม อ๋อ ตลกนี่
อันนี้สำหรับเนื้อ2 โลครึ่ง
เนื้อ2 โลครึ่งประมาณ
นะใส่ประมาณนี้
นี้
อันนี้ เรียกว่าหวยซัว
หวยซัว
คล้ายๆคล้ายๆกับกอย
ห่วยซัว
หวยซัว
ห่วยซัว
นะ
อันนี้ก็หาซื้อที่ตาม
ที่แมคโครเยอะแยะ
แมคโครเยอะแยะ
แมคโครมีหมด อันนี้ก็ปักขี
ซัว ปักชี
จำไว้
ถุงหนึ่งอยู่ประมาณ650 บาท
แต่ใช้ได้นาน
650 บาท แต่ใช้
ใช้ได้เยอะใช้ได้
ป้าจะจัดไว้ให้สำหรับเนื้อ2 กิโลครึ่ง
ใช่ใช่ อันนี้ตังเซียม อันนี้เคี้ยวได้เคี้ยวกินได้ ตังเซียมก็เวลาทำก็ตัดให้มันเป็นสัก3 ท่อน มันจะได้เคี้ยวง่ายๆเดี๋ยวมันแช่น้ำมันก็จะบวมขึ้นอีกหน่อยนึงอันนี้เห็ดหอมจากเกาหลีก็แล้วแต่ชอบใจเลยอันนี้
อ๋อครับ อ๋ออันนี้แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ
คนชอบกินเยอะไง
สำหรับเนื้อ2 กิโลครึ่งจะเป็นเนื้อหรือจะเป็นหมูหรือจะเป็นไก่อะไรได้หมด
เป็นไก่ แต่ถ้าไก่ไม่ต้องตุ๋นนานมากเพราะว่าไก่มันเปื่อยเร็วแต่ถ้าซี่โครงอ่อนหรือเนื้อก็นานหน่อยดี
อ๋อครับ ถ้าเป็นเนื้อ
นะ
น่าจะต้องลองเป็นเนื้อนะ
น่องลาย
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 นี่ชั้นหนึ่งสุด
อ๋อน่องลายดีสุด
แต่ถ้าหมูก็ใช้เป็นซี่โครงอ่อน
ซี่โครงอ่อน
แต่ตอนนี้มันแพง
1 2 3 4 5 อย่าง
5 อย่าง
เวลาทำนะครับก็ใส่น้ำกับเนื้อให้มันพอท่วมประมาณเท่านี้
อ๋อประมาณเท่านี้
นี่ประมาณนี้
ประมาณนี้เกือบเนี้ยเหลือประมาณสัก2 นิ้ว นะแล้วก็ต้มเลย
ครับ
พอต้มเสร็จปั๊บ
อันนี้แช่น้ำ
อ๋อ
แช่น้ำล้างน้ำให้สะอาด
ทุกอย่างเลยป่ะครับ
ใช่ใช่
แช่น้ำให้หมดเลยนะ
แล้วก็เครื่องปรุงก็ใส่รากผักชี
รากผักชี
พริกไทยเม็ด
ไข่เม็ด
เอาตาม
ตำรวมกัน
เอาตามที่เราชอบเลยถ้าชอบหอมพริกไทยเม็ดก็ใส่เยอะ
ครับ
เยอะ
หน่อย
พริกไทย
เหมือนพี่ก้องเลยนะตามชอบเลยเพื่อนๆ
ตามชอบเลยเพื่อนๆ
แล้วก็ปรุงด้วยเกลื
เกลื
อซีอิ๊วขาว
อซีอิ๊วขาว
น้ำมันหอยก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้เกลือกับ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วก็ถ้ามันเราไม่ได้ต้มน้ำซุปใช่ไหมเราก็ใช้ไอ้คนอซุปไก่ก็ได้ซุปก้อน
ซีอิ๊วขาว ครับ
สองก้อนใส่ไปเลย
สองก้อนใส่ลงไปเลย
แล้วมันต้องใส่เนื้อก่อนหรือใส่ไอ้นี่ก่อน
ใส่เนื้อลงไปต้มก่อน
อ๋อใส่เนื้อลงไปต้มก่อน
อ๋อ
อันนี้เอาไปแช่น้ำ
แต่คราวนี้ถ้าคุณต้มแบบหม้อธรรมดาคุณก็ต้มพร้อมกันไปเลยก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
ช้อนฟองออกอันนี้ต้มแบบของพี่ต้องดูว่าน้ำมันจะงวดหรือไม่งวดก็คอยเติมน้ำไปนิดนึง
อ๋อถ้ามันงวดมากก็เติม
เติมไปนิดหน่อยอันนั้นก็ต้องต้มฝีมือหน่อยก็คือต้องคอยดูว่าน้ำมันงวดไม่งวด
ก็เครื่องปรุงก็คือแค่เกลือกับซีอิ๊วขาว
เกลือซีอิ๊วขาวแล้วก็คนอซุปก้อน
นอซุป
เท่านั้นเองจบเลย
แค่นั้นเลยนอกนั้นไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เนี่ย
ก็แค่นี้
ใช่
เพื่อนๆ
โอ้ยนี่เพื่อนๆมาไม่เสียเที่ยวครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำให้เพื่อนๆดูคลิปหน้า
สูตรลับประจำตระกูล
คลิปนี้ก็ มาล้วงสูตรนี่
เอาถุงใส่ไป
มาล้วงสูตรนี่ได้นี่ด้วยเนี่ยแตงโมเนี่ยหวานชื่นใจ
นี่ เอาถุงใส่ไป
เอาถุงอันนั้นถุงป่ะปะ
เฮ้ยสรุปนางเราก็ไม่ต้องให้ค่ายกไอ้นี่เขาแล้วใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาป้า
เฮ้ยเอาไปเอาไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาป้าไม่เอา
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นแต่กูให้อยู่แล้วเลย
ผมไม่เอาป้า
กูให้ค่าน้ำมันกูไม่ได้อะไร
ไม่เอาไม่เอาผมก็มาเที่ยวเล่นด้วย ผมมาถ่ายคงถ่ายคลิป
ไม่เดี๋ยวกูจะได้คิดค่านี้ได้ไม่งั้นมัน
อ๋อค่าสูตรนะ
ค่าสูตร
อ๋อโถเอ้ย
หนักหนักกว่าค่าน้ำมันเนี่ย
หนักกว่าสิ
เอาค่าน้
แล้วอะไรป้าค่าเลย
ำมันดีกว่าแต่ทำแล้วทำไว้อะเพื่อนๆแล้วก็เย็นแล้วก็เอาใส่ถุงใส่ถุงเสร็จแช่ช่องฟิต
ตวง
ใส่ช่องฟิตกินได้ประมาณ3 เดือน
ใส่ช่องฟิตเวลาจะกินก็เอาออกมาอุ่นตกใจหมดเลยนะคุณแม่กินน้ำท่อมอ๋อน้ำลำไย
อ๋อ น้ำลำไยใช่เปล่า วันนี้โอ้โหทีเด็ดเลยเนี่ย
เพื่อนๆจำไว้นะอะไรมั่งปักเตียงส่งกุยอะไรไม่รู้
แต่ผมไม่ได้ทำคลิปนี้นะคลิปหน้า คลิปนี้ก็คือ มานี่เลย
เป็นไง
ต้องการมาล้วงสูตร
อร่อย
เอาไปเลย
เอาเลย
ไม่กิน
เอา
กลัวเบาหวาน
แล้วทำทำไม
พ่อ
พ่อมึงเดี๋ยวก็มาแบ่งกันกินเฉลี่ยมึงให้มันกินคนเดียวมันเบาหวานตายคนเดียวดิ จำได้นะทำได้
ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะภาษาจีน
ภาษาจีน
ไม่ใช่ไอ้ต้มเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
คนฮกเกี้ยนก็เรียกปักกุเตปักกุเต
บักกุเต
เอาไปไม่
บ้านป้ากวางตุ้งเรียกอะไร
ไผ่กวัด
ไผ่กวัดนี่ไผ่กวัดเหมือนเวียดนามไงไม่รู้
ไผ่กวัดปูทอง
ครับ
อะไรคือปูทอง
ต้มน้ำซุปเนี่ย
ตุย
อ๋อ
ไปหวานนะ
สองอ่ะ
ท้องแปลว่าน้ำซุป
ทอง
ทอง
แปลว่า ไอ้เนี่ยน้ำซุป
อ่า
เนี่ยวันไหนมาทำก็มาทำตรงนี้ได้
ฮะ
มีเก้าอี้ทำไว้ให้คุณก้องเขา
<laughs> คุณก้อง
ขอบคุณมากครับป้า
<laughs> ขอบคุณมากนะเนี่ยทำไว้เตรียมไว้ให้คุณก้อง
ต้องกินแต่น้ำกระท่อมอ่ะเอาน้ำแก้ควยบ้างไหม
เดี๋ยวรอลูกไอ้นี่กว่านี้หน่อยเดี๋ยวพาลูกมาเที่ยวด้วย
<laughs> ก้องกินแต่น้ำกระท่อมเอาน้ำเก๊กฮวยบ้างไหมแม่ถาม
ต้องกินบ้างดิเอาว่าเนี่ยเพิ่งได้มาเขาให้
อย่ากินมากอย่ากินมากเพราะว่ามันแพง
มันแพง
<laughs> มันแพง
มาดูนี่พริก เผ็ดแล้วป้าพริกเนี่ย
เผ็ดครับ
อันนี้เป็นพริกอะไรครับ
ไม่รู้อะครับก็เรียกพริกกลมครับ
นี่ดูดิดูนี่ ดูดิ
พริกนะตะกลม
เนี่ยเมล็ดมันกลมตอนแรกนึกว่าเม็ดตะขบ
ลองให้ตายกินนะตายชอบกินเผ็ด
เฮ้ย โหเมื่อกี้ไม่เอาไปบอกเป็นเม็ดตะขบไปให้ทราย โคตรเหมือนเลย
นี่เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนี่โอ้โหห้องน้ำนี่ป้าทำเอง อยู่ยังก็คนป่า นี่ล็อกไม่ได้นะครับใช้ผ้าม่าน เวลาขี้อยู่ก็ร้องเพลงเอาใช่ไหม
แก่แล้วไม่ต้องมีประตู หกลุกหกลุกก็เปิดช่วยได้
นี่อันนี้ป้าแปะหินเองใช่ไหม นี่ ในกรุงเทพก็ไม่กลับบ้านแล้วไม่กลับบ้านกรุงเทพเลยนะ
กลับนะครับก็หมอนัดวันไหนก็ไป
เดี๋ยวลาป้าลาแม่ ป้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่าน้ำมันเหรอ
ไม่ครับแม่สวัสดีครับ
ที่มาเอื้อเฟื้อช่วยมายกข้าวยกของแล้วก็
เนี่ยไม่ได้โต๊ะตัวนี้นะเนี่ย
มาเมื่อไหร่ก็มาจัดรายการก้องทรงเอได้ที่นี่เลยยกสถานที่ให้
ครับผมโอ้ผมก็ขอบคุณป้ามากเลยครับผม
ให้ตลอด
ครับขอบคุณป้ากับแม่มากมากครับ
มาเลยตามสบายนะ
ครับ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมก็จะมากันเรื่อยๆครับมาเที่ยวเล่นกับป้ากับ้แม่
เดี๋ยววันนี จะไปหาเมียคนที่สามยังไงพาเมียคนที่สองมาให้ดูบ้าง
เธอไม่เก่งเหมือนเขาหรอก
รู้แล้ว รู้แล้วรู้จักคุณน้อยไป
โอเคบ๊ายบาย
ป้าโอเค
ยังไงตัดต่อให้พ่อออกเยอะๆเลยนะอย่าตัดทิ้งมาก
<laughs>
โอเคครับผมก็ เมื่อกี้ก็แวะไปบ้านพี่สาวเรียบร้อยตอนนี้กำลังกลับกรุงเทพเพราะต้องรีบกลับวันนี้
อ่า
เดี๋ยวพาลูกไปหาหมออีก
<laughs>
ก็เลยไม่ได้แวะไหนแล้ว
อ่า
ข้าวก็นู่นแหละกลับไปกินที่กรุงเทพแล้วกันนะตัวเองนะ <laughs> เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะ
อ่า
ส่วนวันนี้คลิปนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะ
อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าได้สูตรมาแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนี่ได้สูตรมาแล้ว
อ่า
แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้กะมาเอาทรงเอาสูตรนะวันนี้
อ่า
ก็คือแบบ ไอ้นี่มาเลยแบบว่า มั่วๆมานะก็อันนี้สูตรนี้แกก็ห่วงแกนะจริงๆแล้วอ่ะ
อ่า เนี่ยเพื่อนๆเอาไปทำได้นะ
แกเห็นว่า
ประจำตระกูลเลย
เราไอ้นี่แกก็ สนับสนุนนะ
อ่า
เดี๋ยวคลิปหน้านะเพื่อน
อ่า
ติดตามได้เลยนี่
เนื้อน่องลายนะตุ๋นยาจีนนะ
ตุ๋นยาจีน นะจะเป็นเนื้อเป็นหมูหรือเป็นไก่อะไรถ้าหมูก็หมูป้าก็บอกใช้ซี่โครงอ่อน
อ่า ได้หมด อ่าเนื้อใช้น่องลาย
ถ้าเนื้อต้องเป็นน่องลาย
ไก่ก็อาจจะพวกน่องปีกอะไรพวกเนี้ย
แต่ไก่ก็จะตุ๋นได้เร็วหน่อย
อ่า
โอเคส่วน เฮ้ยตรงหรือไปไหนครับ
ซ้าย เว้ย เอ้ย <laughs> อ้าวโอเค
โอเคครับผม
เกือบแหกโค้งครับ
เกือบแหกโค้งครับ ส่วนคลิปนี้ก็ผมสองคนกับจีต๊วยก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ